ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจจะขายพระหรือเช่าพระสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0832971201 ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ 0832971201 ได้เลยนะคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็อยากขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญเจริญพรหลวงพ่อทอง ตอกโค้ด องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จเนื้อผงลาย หลังรูปเหมือนหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีองค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น พระรูปเหมือนหลวงพ่อคูณฝั่งตะกรุดนะคะ วัดบ้านไร่รุ่นคุณพระ เทพประทานพร องค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญพระครูสุวรรณ สิริพัฒน์ วัดชัยมงคลนะคะพี่จังหวัดสุรินทร์องค์นี้ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่ม วัดดอนยายหอมปี2516องค์นี้ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญลงยาพระกิ่ง หลัง จักรพรรดินารายณ์องค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อจ้อย รุ่นเมตตา ลาพัง วัดศรีอุทุมพรจังหวัดนครสวรรค์นะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จขี่ไก่ หลัง พระครูบุญมีนะคะวัดม่วงคัน ด้านบนอุดผงนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระพุทธเก่าๆสองหน้าไม่ทราบที่น่าบูชานะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญ พระวัดบวรนิเวศวิหาร เป็นเหรียญใบโพนะคะพี่รูปหัวใจ ครบ5รอบนะคะพี่ปี2516องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่เมาฉลองอายุครบ100ปีรุ่นหนึ่ง ที่ระลึกในงานสร้างพระอุโบสถ วัดสี่เหลี่ยม จังหวัดบุรีรัมย์นะคะพี่ปี2517องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จเก่าๆหลังยันจมไม่ทราบที่น่าบูชานะคะองค์นี้ขอที่300นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระพุทธ พิมพ์ทรงไข่จิ้งจกนะคะพี่ไม่ทราบที่ ถ้าพี่ๆท่านไหนทราบที่นะคะจัดไปได้เลยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น พระหลวงพ่อเนื้อดำ ไม่ทราบที่นะคะ ก้นหรูนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จ ทรงหนุมาน เก่าๆนะบูชานะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญพระพุทธชินราช เก่าๆเลยนะคะ พิษณุโลกนะคะพี่ ศึกหน่อยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จปกโพ องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญนางจิ้งจอกเก้าหาง หลังเฮงเฮงรวยรวยตลอดกาลนะคะองค์นี้ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมหลวงพ่อทวด วัดหนองโพนะคะพี่จังหวัดราชบุรีปี2555องค์นี้ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจง หลังสิงห์องค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญท้าวสุรนารี กาญจนาภิเษก องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหล่อ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้เหยียบน้ำทะเลจืด ตอบหมายเลขนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสนิทวัดโคกสะอาด หลังหลวงพ่อกันวัดพญาตองค์นี้ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อฉาบ ที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตวัดศรีธรรมโสพลจังหวัดลพบุรีปี2520องค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น พระขุนแผนเนื้อผง หลัง พระหน้าปกนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระสมเด็จองค์ปฐม หลังรูปเหมือนหลวงพ่อฤาษีลิงดำองค์นี้ขอที่250นะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ สนใจพระชุดนี้สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0832971201 ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ 0832971201 ได้เลยนะคะ คลิปนะคะลงทุก 6 โมงเย็นของทุกวันนะคะ คลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จากทางช่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ